สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านยาหอมนะครับ ก็เป็นร้านอาหารนะที่มีแบบว่ามีความแบบเป็นโบราณนิดนึงนะครับ ก็คือเครื่องดื่มที่เราวันนี้เป็นชาดอกคำฝอยนะครับ เราจะมาเทให้ดูกันนะครับ ก็อันเนี้ย ก็สีสันสวยงามมากเลยนะครับนี่หน้าตาสวยงามก็ หอมมีความยาหอมนะครับ แล้วก็ เนี่ยกลิ่นสีก็ดีมากๆเลยครับ ใครที่แบบมันดื่มแบบเพื่อผ่อนคลายเนี่ยเด็ดมากเลย แล้วก็ เราจะมาลองชิมตัวขนมของเขานะครับ กินของกินชามาแล้วนะก็อยากกินขนมนะครับ ตัวขนมเนี่ยเขาจะมีตัวตะโก้เนี่ย เราจะมาดูลองชิมให้ดูกันนะครับ นี่น่ากินมากเลยนะ มีเผือกด้วยนะครับ ด้านล่างเอาตะโก้นะครับ อร่อยมาก เยี่ยมมากเลยครับ แล้วก็ กาแฟนิดนึงนะ กาแฟโซดาครับ โอเคเยี่ยม อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่ชีสพายนะครับ นี่น่ากินมาก อร่อยเด็ดมาก แนะนำเลยนะครับที่นี่ก็ เดี๋ยวจะมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปชมกันต่อนะครับ
โดยบรรยากาศของบ้านยาหอมเนี่ยเขาจะแบบตกแต่งเป็นแบบเรือนไทยนะครับ แล้วก็มีนวดมีสปาด้วยนะ ก็บรรยากาศเนี่ยสบายๆเรือนไม้เก่า แล้วก็มีอาหารของเขาเนี่ยก็เด็ดนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นคล้ายๆตู้ยาเก่านะ ก็ดูดีมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู อาหารกันดีกว่าครับว่าของเขาเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ สามารถเดินดูเพลินๆได้เลยนะครับ ก็บรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยครับ อันนี้ก็เป็น เตียงนวดนะครับ ดูบรรยากาศนี่ผ่อนคลาย แล้วก็จัดระเบียบสวยงามมากเลย แล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นี่ผมก็ถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะมาดูหน้าตาอาหารของเรากันนะครับ นี่ ให้ดูกัน
อันนี้ก็เป็นหน้าตาอาหารของเรานะครับ มีถั่วพูนะครับ แล้วก็มีตัว เป็น กุ้งผัดผักนะครับ มีหลน มีตัวพะโล้ แล้วก็อันนี้เป็นคล้ายๆหมี่กรอบนะครับ แล้วก็ ยำส้มโอ ปลาสลิดทอดนะครับ แล้วก็มีแกงนะครับ มีไข่เจียวด้วยนะ ก็เมนูอาหารเขาเนี่ยหลากหลาย แล้วก็รสชาติดีมากๆเลยครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับ เราจะปิดท้ายด้วยเป็นไอติมนะครับ เขาจะมีให้เลือกไอติมกะทิ ไอติมชาไทยเนี่ย ผมเลือกเป็นไอติมชาไทยนะครับ อร่อยมากเลย ถือว่าเด็ดมากนะครับ เดี๋ยวพิกัดผมจะปักไว้ให้นะครับ นี่ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ